รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สมาคมธุรกิจอาเซียน รวมใจก้าวไกลสู่อาเซียน
สร้างสัมพันธภาพธุรกิจไทย ให้ก้าวไกลสู่สัมพันธภาพโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะคะพบกับรายการ CEO มองไกลไปรอบโลกกับดิฉันภัทรปภากวินฤทัยปรีดาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเชื่อมโยงองค์ความรู้ความร่วมมือพันธมิตรของนักธุรกิจไทยกับนานาประเทศและบุคคลที่เป็นผู้นำขององค์กรที่สำคัญในประเทศไทยก็คงจะหนีไม่พ้นศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะคะ ค่ะและแขกรับเชิญของเราที่ท่านให้เกียรติมาในรายการของเราในวันนี้นะคะอดีตท่านเป็นอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าและปัจจุบันนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาค่ะขอต้อนรับท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจมากๆเลยนะคะที่ท่านอาจารย์ให้เกียรติมาในรายการ CEO มองไกลไปรอบโลกนะคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะโดยส่วนตัวก็เป็นศิษย์เก่าของนิด้าด้วยนะคะ
ยิ่งน่าภาคภูมิใจนะครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากค่ะอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะคะในประเด็นที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาในวันนี้นะคะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาเนี่ยบทบาทและหน้าที่มีอะไรบ้างคะ
ครับความจริงศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาของเราเนี่ยเมื่อเพิ่งแต่งตั้งเมื่อปลายสมัยที่ผมเป็นอธิการบดีสมัยที่2นะครับก็ยังมีอายุไม่มากนักแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับการที่ประเทศไทยเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเราก็คิดว่าอันนี้ได้เราควรจะต้องมีหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำงานเกี่ยวกับอาเซียนนะครับวัตถุประสงค์สำคัญของเราก็คือเป็นหน่วยที่จะทำการศึกษาวิจัย เรื่องเกี่ยวกับอาเซียน
ค่ะ
แล้วก็การศึกษาวิจัยเนี่ยจะครอบคลุมทั้ง เรื่องของ เสาหลักอะไรเขาอาเซียนเขาจะเรียกเสาหลักนะครับเสาหลักทางการเมืองและความมั่นคงนะเสาหลักทางเศรษฐกิจนะเสาหลักทางสังคมและวัฒนธรรมเราก็จะ
ค่ะสามเสาหลักค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำการศึกษาวิจัยให้ครอบคลุมทั้ง3เสาหลักเนี่ย
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือจะเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจนะ
ค่ะ
ในเสาหลักต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนชาวไทยหรือว่า สมาชิกในอาเซียนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจร่วมกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งความรู้ความเข้าใจเรื่องอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเมืองอย่างเนี้ย คนไทยหรือคนในอาเซียนเองก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ติดตามนะว่าการเมือง10ประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เชิญนักวิชาการของมหาวิทยาลัยใน10ประเทศเนี่ย
โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
มาร่วมกันเขียนนะฮะ
ค่ะ จับมือร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ มาเขียนเอกสาร เกี่ยวกับการเมืองเปรียบเทียบในอาเซียนนะเพราะงั้น10 ประเทศเลยนะใครหยิบหนังสือเล่มนี้มาเล่มก็พอจะ
อืม ค่ะ
มีความรู้เรื่องการเมืองทั้ง10 ประเทศนะ
รู้เรื่องทั้งอาเซียนค่ะ
และก็ปีนี้เนี่ยกำลังจะทำอีก2เรื่อง
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การบริหารราชการเปรียบเทียบนะครับในอาเซียน
ค่ะ อ
นะแล้วอีกอันืหนึ่งก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นเรื่องของ
ม
การศึกษาเปรียบเทียบเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียน
อืมค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ เราอยากจะทำให้เป็นคู่มือสำหรับทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยนะทั้ง
ค่ะ อืม
สมาชิกของอาเซียนเพราะเราจะทำเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะเพราะว่าบางคนนี่นะคะอยากจะไปลงทุนอยากจะไปทำงานในต่างประเทศต้องรู้เรื่องราวของวัฒนธรรม
นะก็ ควรจะรู้เป็นพื้นฐานซะก่อน
ค่ะ
และโดยเฉพาะเรื่องสังคมธรรมเราให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกพหุวัฒนธรรม คำว่าพหุวัฒนธรรมก็คือ
อืม
วัฒนธรรม ของประเทศต่างๆนะที่มันมีลักษณะของการผสมผสานกันนะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าประเทศที่มีลักษณะพหุวัฒนธรรมสูงเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนขาวคนดำคนอาเซียนคน
อืม
เขาเรียกฮิสแปนิกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีคนหลายเชื้อชาติอยู่นะครับ
ค่ะ
ในอาเซียนเราก็จะมีเชื้อชาติต่างๆนะ10 เชื้อชาติ
ค่ะ
นะแต่ว่าการที่เราจะอยู่ร่วมกันต้องเข้าใจว่าธรรมซึ่งกันและกัน นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราเรียกว่าพหุวัฒนธรรม
อืม อืม
ต้องเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าเราจะมีศาสนาต่างกันเราก็ต้องอยู่ด้วยกันได้
อืม ค่ะ
นะฮะเราอาจจะมี ประเพณีวัฒนธรรมแตกต่างกันเราก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ นอกจากเรื่องของการศึกษาวิจัยแล้วนะครับทางศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาเนี่ยก็ยังทำเรื่องของการอบรมเรื่องการสัมมนานะครับอันนี้ก็จุดวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้คนไทยล่ะนะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องอาเซียนให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะโดยเฉพาะยิ่ง เรื่องเกี่ยวกับการค้าการลงทุนเราต้องการจะส่งเสริมผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ย
อืม
SME นะครับ
คุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
กับ ก็เป็นผู้ประกอบการ
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปแหละนะครับใครที่เป็นผู้ประกอบการแล้วสนใจอยากจะหาความรู้เพิ่มเติม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนอกจากจะให้ความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับประเทศในอาเซียนเกี่ยวกับประเทศที่เราจะไป
อืม ค่ะ
ไปศึกษาดูงานแล้วนะครับ <laughs> เราก็ยังจะพาไปดูงานด้วย
ค่ะ ก็เป็นโอกาสที่สำคัญและ
นะ มีทั้งข้อมูลศึกษาข้อมูลทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ไปดูงานในประเทศนั้นด้วยอันนี้ก็จะทำให้เขามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นบางท่านไปดูงานมาแล้วกลับมาตัดสินใจเลยนะเฮ้ยจะไปเปิดตลาด
ค่ะ ค่ะ ไปลงทุนที่ประเทศนั้นๆเลยนะคะเมื่อสมัยก่อนๆช่วงก่อนๆเนี่ยนะคะนักธุรกิจไทยบางคนที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยนะคะประสบความล้มเหลว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
ด้วยสาเหตุหลากหลายนะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็เรามีศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาแล้วก็คงจะให้ความรู้ในข้อกฎหมายระเบียบต่างๆค่ะ
ครับ เราก็จะให้ข้อมูลที่จำเป็นนะ
ค่ะ
ไปลงทุนในแต่ละประเทศเราก็จะเชิญผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องนั้นนะในประเทศนั้น
ค่ะ ค่ะ
มาให้ข้อมูล ว่าถ้าจะไปลงทุนในประเทศเหล่านี้ต้องเตรียมตัว
อืม ค่ะ
อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็โอกาสมันมีโอกาสเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ
ค่ะ
ส่งเสริมนะส่งเสริมผู้ประกอบการนะขนาดกลางขนาดเล็กต่อไปเรายังคิดว่าเราสนใจที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเยาวชนมากขึ้นด้วยนะเราก็อาจจะไปเชิญเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆระดับม.ปลายอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
นะซึ่งควรจะรู้เกี่ยวกับอาเซียนมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมาจัดอบรมแล้วก็อบรมให้ฟรี
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะมากๆเลยทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมของคนไทยเกี่ยวกับเรื่องของภาษาวัฒนธรรมต่างๆ ตรงนี้ท่านอาจารย์คิดว่าเราควรจะมีการปรับหรือมีการพัฒนายังไงบ้างคะ
เป็นจุดอ่อนเราเลย
ค่ะ
เรากระทรวงศึกษาเราก็ให้เรียนมาตั้งแต่ป .1 จนกระทั่ง
ค่ะ
จบป.6 เข้ามหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าภาษาอังกฤษเราก็ยังใช้ไม่ค่อยได้
ค่ะ
เขาบอกในอาเซียนเนี่ยที่จะได้เปรียบภาษาอังกฤษมากที่สุดก็1สิงคโปร์ นะฮะ
ค่ะ
2ก็มาเลเซีย3ก็ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยนะฮะที่เขาดูว่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับ
ค่ะ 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 อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยก็พยายามจะส่งเสริมเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นป.1 แต่ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะดูจากการวัดผลหรือประเมินผลก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ
เกิดจากอะไรคะอาจารย์
อันนี้ก็อาจจะ หลายปัจจัยด้วยกัน
ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญก็คือว่าครูสอนเนี่ยก็อาจจะไม่มีเทคนิคไม่มีทักษะ
อืม
ในเรื่องของการสอน
ค่ะ
ขาดความรู้ความเข้าใจในการถ่ายทอด ตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ เด็กเราก็อาจจะขาดความสนใจสิ่งแวดล้อมไม่อำนวย
ค่ะ
มีชั่วโมงเรียน นิดหน่อยพอออกมาเขาพูดภาษาไทยกันหมดแล้วแล้วก็ลืมไปหมดแล้วแล้วบางคนก็เกลียดซะเลย
ค่ะ อืม
ไม่ตั้งใจจะเรียนซะเลยอะไรเงี้ยถึงจบมหาวิทยาลัยก็ เรียนมาตั้ง16ปีก็ยัง
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะฮะแต่ประเด็นนี้ก็ตอนนี้รัฐบาลโดยท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้สั่งการหรือบัญชาการให้ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพยายามหาทางส่งเสริมกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เขาก็ทำแอปนะ
ค่ะ
แอปพิเศษ
ค่ะ
นะเขาเรียกว่า Echo App นะแล้วก็จะให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถดาวน์โหลด
อืม
ใส่มือถือเลยนะ
ค่ะ
เวอร์ชันที่ 1 ก็เป็นเรื่องการใช้ทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
เวอร์ชันที่ 2 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษาเกี่ยวกับอาจารย์คือการเรียนการสอนนะ
ค่ะ
เวอร์ชันที่ 3 เกี่ยวกับวิชาชีพเวอร์ชันที่ 4 ก็เกี่ยวกับรายการเลยที่ต้องให้บริการ
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับต่างชาติเนี่ยไอ้ที่สำคัญคือฟรีนะผมในฐานะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ3แห่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งที่เชียงรายที่นครสวรรค์และที่นครศรีธรรมราชก็ได้ไปบอกอธิการบดีเขานะฝ่ายบริหารว่า
ค่ะ อืม
ลองไปศึกษาซิ แนวคิดของรัฐบาลของกระทรวงศึกษาที่เขาทำแอปพิเศษมาเนี่ย
ค่ะ
ว่าเราจะใช้เอามาใช้ประกอบการเรียนภาษาอังกฤษเรายังไง
อืม
เพราะรัฐบาลลงทุนแล้วนี่มันฟรีนะแล้วนักศึกษาทุกคนก็มีมือถือดาวน์โหลดลงมือถือเลยนะไม่เสียตังค์
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ในการช่วยส่งเสริมนะครับเรื่องของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ผมก็ตั้งใจว่าจะสนับสนุนให้ฝ่ายบริหารเขานะครับให้ปรับปรุงระบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะอันนี้ต้องเรียนแล้วอย่าให้มัน
ค่ะ
เสียของ
ค่ะ
เสียเวลาแล้วก็ควรจะให้รู้พอสมควร
ค่ะ
สมาคมธุรกิจอาเซียน รวมใจก้าวไกลสู่อาเซียน โรงแรมบางกอกซิตี้ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านบริการด้วยใจ ตั้มพีพีคา ถูกและดีการันตีทุกคัน บริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สนับสนุนโดย โรงแรมบางกอกซิตี้ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านบริการด้วยใจ ตั้มพีพีคา ถูกและดีการันตีทุกคัน
ท่านอาจารย์คิดว่าความคาดหวังจริงๆเลยนะคะของศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาเนี่ยกับนักธุรกิจไทยเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
ในส่วนของเรานะเราก็จะพยายามทำหน้าที่เต็มที่เพราะเราเป็นการบริการสังคมนะ
ค่ะ
เราก็แทบจะไม่คิดสตุ้งสตังอะไรเลยนะ
อืมค่ะ
แล้วก็เราถือว่านิด้าเนี่ย ชื่อเต็มๆว่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นี่ก็เป็น สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ
ค่ะ
ที่สอนระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะแล้วก็เราก็ต้องการจะให้บริการนะกับประชาชน
ค่ะ
เพราะงั้นศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการนะกับประชาชนทั่วๆไป
ค่ะ
นอกจากจะมาเรียนเอาปริญญาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องเรียนเอาปริญญานะแต่เราก็จะทำหน้าที่ในการค้นคว้าหาความรู้นะแล้วก็เผยแพร่นะให้พี่น้องประชาชนได้สนใจงานวิจัยต่างๆของเราก็เอาขึ้นเว็บเลยนะใครสนใจก็เอาไปอ่านได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาขอยืมที่ห้องสมุดอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะหนูอยากเรียนถามท่านอาจารย์นิดหนึ่งนะคะในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยนะคะ งานวิจัยบางชิ้นเนี่ยนะคะวิจัยอย่างดีมากลงทุนใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าไม่ได้นำมาใช้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหยิบไปขุดออกมาเพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ไหมคะ
จริงๆถ้ามันมีการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าการวิจัยอภิมานนะฮะ
ค่ะ อืม
หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า meta analysis นะครับการวิเคราะห์โดยที่ไปเอางานที่คนอื่นทำวิจัยไว้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอามาวิเคราะห์ใหม่ นะอย่างนี้ก็จะทำให้ ได้ประโยชน์มากขึ้นนะซึ่งศูนย์อาเซียนเราก็ทำได้นะฮะเราก็
อืม ค่ะ
อยู่ในเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
เรื่องบางเรื่องนี่มีคนเขาทำไว้พอสมควรละเราไม่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นทำเรื่องนั้นอีกแต่ว่าเอาสิ่งที่เขาทำแล้วมาวิเคราะห์ใหม่ นะดูซิว่าจะไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยก็พยายามจะเน้นเรื่องที่มันเกิดประโยชน์อะไรที่มันเป็นลักษณะสร้างองค์ความรู้เราก็จะไม่ค่อยทำ
อืม ค่ะ
นะเพราะอันนั้นก็เหมาะสำหรับการเรียนการสอน
ค่ะ
แต่สำหรับเราคงอยากจะวิจัยเรื่องที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะไร
เมื่อพูดถึงคนไทยในฐานะที่ต่างประเทศนะคะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะเลยในช่วงของการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะคนไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านควรที่ต้องมีการปรับตัวเยอะมากเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะบางท่านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนั้นเป็นยังไงเราก็ต้องศึกษาด้วยนะคะตรงนี้ต้องมีการเตรียมพร้อมมากๆเลยทีเดียวนะคะ
จริงๆแล้วประเด็นตรงนี้คนไทยเองนะครับก็ต้องรู้วิธีที่จะแนะนำนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
และความจริงหน่วยราชการเราก็ควรจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวเวลาเขาขึ้นเครื่องบินมาเนี่ยให้มีวิดีทัศน์หน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าคนไทยมีวัฒนธรรมอะไรแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยนะเขาก็จะมีความรู้มากขึ้นหรือจะเข้ามาที่สนามบินเราเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ก็แจกคู่มือหน่อยให้เป็นภาษาที่เขาอ่านได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้เข้าใจมากขึ้นอันนี้ต้องงานพวกนี้คนที่เกี่ยวข้องทุกส่วนต้องทำ
ค่ะ อื
นะเพื่อที่จะลดปัญหาลงแล้วก็ให้ได้ประโยชน์นะครับ
ม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราช่วยกันดูแลดีๆเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาก็จะน้อยนะมันจะไม่มีปัญหาเลยไม่ได้
ค่ะ ท่านอาจารย์คิดว่าโครงการนี้เนี่ยเราต้องการให้นักธุรกิจของไทยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศในอาเซียนในเรื่องของข้อกฎหมายวัฒนธรรมในเรื่องของ
ครับ เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจสังคมการเมือง
ครับ ครับครับ
เราก็ต้องรู้ทุกบทบาททุกมิติด้วยนะคะ
ครับครับ
ท่านอาจารย์คิดว่านักธุรกิจของไทยเราจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้ไหมคะ
ถ้ามาดูจากสภาพความจริงวันนี้เราก็ต้องถือว่านักธุรกิจไทยผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งเยอะนะ
ค่ะ
มีวิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้งเขาก็อยู่รอดมาได้
ค่ะ
เขาก็เข้มแข็งมากพอสมควร
ค่ะ
นะ ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจเพื่อการส่งออกเยอะใช่จนกระทั่งบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับหรือพึ่งพากับการส่งออก
ค่ะ
70% อะไรเงี้ยแสดงเขาเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าให้หันมามองประเทศใกล้ๆหน่อย
อืม
ในอดีตอาจจะไปมองประเทศอเมริกาประเทศในยุโรปอะไรเงี้ยนะ
แถบยุโรปค่ะ
ก็ไกลๆไปนิดหนึ่งแต่วันนี้ก็ผู้ประกอบการไทยก็หันมาสนใจมากขึ้นละเพราะว่ามูลค่าการค้าของเรากับอาเซียนเนี่ยเขาบอก
ค่ะ ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะสูงขึ้นนะ
อืมสูงมากๆค่ะ
สูงขึ้นแต่เราจะทำได้มากกว่านี้
ค่ะ
ถ้าผู้ประกอบการไทยของเราเนี่ยสนใจมาพิจารณามาวิเคราะห์ให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะ
อืม
ว่าประเทศในอาเซียนของเราเนี่ย เราจะเจาะตลาดอะไรยังไงได้บ้างในสินค้าที่เราผลิตอยู่
ค่ะ
อย่างนี้ก็น่าจะดีขึ้นเพราะมันใกล้ไงมันอยู่ใกล้ๆเรานี่เองแล้วก็ในแง่
ค่ะ
เรื่อง วัฒนธรรมก็ใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
นะศึกษาได้ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยนะ
การเดินทางก็สะดวกสบายเดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็สะดวกไม่ไกลอะไรเงี้ยนะส่วนเรื่องทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านหลายหลายประเทศนะครับแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าหากว่า เราใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าจริงเนี่ยก็ไม่ต้องไปห่วงนะเรื่องนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องทรัพยากรเนี่ยผมคิดว่าหัวใจสำคัญที่สุดคือทรัพยากรคน
ค่ะ
ต้องพัฒนานะครับกำลังคนให้มีคุณภาพสูง
ค่ะ
ส่วน ทรัพยากรอื่นๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยรองลงไปและผมยืนยันว่าเรายังมีมากพอ
อืม
สมาคมธุรกิจอาเซียน รวมใจก้าวไกลสู่อาเซียน โรงแรมบางกอกซิตี้ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านบริการด้วยใจ ตั้มพีพีคา ถูกและดีการันตีทุกคัน บริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สนับสนุนโดย บริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
เมื่อพูดถึงในเรื่องของการวางแผนในระยะยาวของศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษานี่นะคะท่านอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางใดคะ
จริงๆแล้วตามวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คงเป็นวัตถุประสงค์ระยะยาวด้วยนะเพียงแต่ขยายให้กว้างขึ้น
ค่ะ อ่า
ขยายให้ครอบคลุมมากขึ้นเช่นตอนนี้ผมก็ตั้งใจว่า ขอบเขตของการทำงานของเราจะจัดเป็นโต๊ะเหมือนกระทรวงต่างประเทศ
อืมค่ะ
มีโต๊ะการเมืองความมั่นคง
ค่ะ
มีนักวิจัยประจำมีโต๊ะเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
มีโต๊ะสังคมวัฒนธรรมแล้วก็มีนักวิจัยประจำเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนก็จะได้ทำงานเรื่องตัวเองให้เชี่ยวชาญนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็จะเป็นการขยายมากขึ้นแล้วก็ เราถ้าเราสามารถหาเงินสนับสนุนได้มากขึ้นเราก็อยากจะจัดอบรม
ค่ะ
ให้คนในกลุ่มต่างๆมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียนให้มากขึ้นนะ
อื ม
หัวใจสำคัญก็คือทุกคนจะต้องตระหนักว่าการอยู่ร่วมกันเป็น ครอบครัวใหญ่ครอบครัวอาเซียนเนี่ยจะไปคิดแบบชาตินิยมไม่ได้นะ
ค่ะ
จะคุยกับพม่าแล้วไปบอกว่าเฮ้ยประเทศพม่าเนี่ยเคยมาเผาบ้านเมืองเรานะ ไปคุยกับเขมรก็เราเคยไปตัดหัวพญาละแวกมานะ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อย่างนี้มันเขาไม่คุยกับเรานะ <laughs> นะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะงั้นก็
ค่ะ ค่ะ
คนไทยก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจไอ้เรื่องไม่ดีอย่าไปมาพูดแล้วพูดเฉพาะเรื่องดีๆด้วยกัน
ค่ะคือ ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่คุ
คืออย่าสร้างความแตกแยกค่ะ
ยกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภูมิภาคนิยม
ค่ะ
ไอ้ชาตินิยมต้องลดลง
ค่ะ
แล้วไปเพิ่มภูมิภาคนิยมก็คือว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่
ค่ะ คือเราอยู่กันให้มีความสุขอย่างสันติสุขนะคะสำหรับโลกใบนี้นะคะ
ถูกต้องถูกต้องครับนะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญต้องเน้นเรื่องภูมิภาคนิยม
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ชาตินิยม
แล้วคนที่จะมาเรียนเนี่ยสมมุติว่าบางท่านเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ
ครับ
ทางศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาเนี่ยจะมีการ ไปถ่ายทอดถึงในพื้นที่ในต่างจังหวัดไหมคะค่ะ
ในอนาคตเราสนใจนะในอนาคตเราสนใจเหมือนกันนะเราอาจจะไปจัดเป็นโครงการ ฝึกอบรม
ค่ะ
ในภูมิภาคด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ในระยะต้นนี้ก็เขาเรียกว่าทำให้คนอยู่ใกล้ๆพอรู้เรื่องก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญและก็น่าสนใจมากโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยประเทศไทย สำหรับจังหวัดในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะสำหรับการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะท่านอาจารย์คิดว่าเราควรที่จะให้องค์ความรู้ต่างๆกับประชาชนในจังหวัดนั้นๆตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอาจารย์คิดยังไงคะ
ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาล เขาก็ประกาศเลยนะ
ค่ะ
เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็เป็นนโยบายที่ดีแต่ว่าก็ทำไงก็ต้องจะขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม
ค่ะ
นะเพราะว่าลักษณะการ บริหารจัดการทำนองนี้จะทำให้เป็นรูปเป็นร่างสำเร็จเนี่ยมันบางทีก็มีปัญหาอุปสรรคเวลาคิดมันดูเหมือนง่ายแต่จะทำให้เป็นจริงเนี่ย
ค่ะ อืม
จะต้องทำอย่างไร นะประสบการณ์ของผมในทางการบริหารเนี่ยการขับเคลื่อนด้วยคณะกรรมการเนี่ยบางครั้งก็กลายเป็นอุปสรรค
อืม ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือต้องมีเจ้าภาพมารับผิดชอบ
ค่ะ
ลักษณะโครงการอย่างนี้ ทุกโครงการเลยนะจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ที่พม่าที่ชายแดนพม่าชายแดนภาคใต้ชายแดน เขมรอย่างเงี้ยน่าจะต้องมีเจ้าภาพรับผิดชอบชัดเจน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเป้าหมายชัดๆว่าจะทำอะไรบ้างนะมันถึงจะขับเคลื่อนออกนะไม่อย่างนั้นปัญหาอุปสรรคจะเยอะแล้วก็ได้แต่คิดแต่ไม่สำเร็จสักที
อือฮึ
นะแล้วจริงๆอยากผมเนี่ย ภาวนาอยากให้มัน สำเร็จมากๆเลยเพราะอะไรเราจะได้เพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านเราให้เยอะขึ้นนะ
ค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะท่านอาจารย์คะอยากให้ท่านพูดถึงแนวคิดหรือปรัชญาในการบริหารจัดการในการพัฒนาเพื่อเรียกว่าบูรณาการให้เกิดความยั่งยืนค่ะอาจารย์
ในฐานะที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญมากก็คือเราจะต้องลงทุนพัฒนาคุณภาพของประชากรไทยเรา
ค่ะ
ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับไม่งั้นเราก็จะถูกต่างชาติมาเอาเปรียบ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือความสามารถต้องใกล้กัน
ค่ะ
ใกล้ๆกันมันถึงจะทำงานด้วยกันโดยที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญประการที่2เนี่ยจะต้องเปลี่ยนทัศนคติของคนไทย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะว่าถ้าเราจะดำรงอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะต้องบอกคนไทยเลยให้ชัดเจนนะว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยต้องมีความโปร่งใส
อืม
แล้วก็ไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะถ้าเขารู้ว่าเราเอารัดเปรียบเขาก็จะไม่อยากจะคบค้ากับเรา ไม่อยากจะทำธุรกิจกับเรา ต้องให้เขาสบายใจว่า เราทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยเป็นเหมือนกับหุ้นส่วนนะแล้วก็ไม่เอาเปรียบกันนะคนก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความสุขนะเพราะฉะนั้นความคิดในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความจริงใจ
อืม
ด้วยการไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะทำให้มันมีความยั่งยืนนะ
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันแล้วยาวเลย
ค่ะ
ยาวนานแล้วก็รักกันตลอดเพราะว่าแม่เพื่อนเราดีจังนะแต่
ค่ะ
ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยไปคิดเอารัดเอาเปรียบมันจะทำให้จบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีภาพลักษณ์ไม่ดีกับเราแล้วก็แก้ไขก็ยาก
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากที่ท่านอาจารย์ได้ให้ข้อคิดและแนวคิดต่างๆสำหรับรายการ CEO มองไกลไปรอบโลกนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่ควรจะปฏิบัติกันจริงๆสำหรับนักลงทุนนักธุรกิจที่จะไปลงทุนในต่างประเทศนะคะต้องมีการศึกษาในเรื่องของวัฒนธรรมข้อกฎหมายเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างวินวินด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัตินะคะที่ได้ให้เกียรติมา เสนอแนะแนวคิดต่างๆนะคะที่เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนมากๆเลยทีเดียวนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชมรายการกันอยู่นะคะอยากจะเข้าร่วมโครงการก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะและคุณผู้ชมที่สามารถจะเสนอแนะหรือติชมรายการก็ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเวลาของเราหมดแล้วนะคะพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าทาง TNN24 ในเวลาดีๆอย่างนี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ในฐานะที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนเนี่ยครับ
ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญมากก็คือเราจะต้องลงทุนพัฒนาคุณภาพของประชากรไทยเรา
ค่ะ
ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับไม่งั้นเราก็จะถูกต่างชาติมาเปรียบความคิดในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ด้วยความจริงใจ
อืม
ด้วยการไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะทำให้มันมีความยั่งยืนนะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยไปคิดเอารัดเอาเปรียบมันจะทำให้จบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีภาพลักษณ์ไม่ดีกับเราแล้วก็แก้ไขก็ยาก
ค่ะ